คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Plus size I love you
บทที่ 23 เหมือนกับที่เธอรักฉัน เรื่องราววุ่นวายในวันนั้นทำเอาทุกคนหมดสนุก พากันกลับบ้านในเช้าวันถัดมา นับจากวันนั้นมาถึงค่ำคืนนี้ ก็รวมได้เกือบ1 สัปดาห์ ซอฟนั่งอยู่ในบาร์โฮสของพี่บ๊อบบี้ มันเป็นอย่างนี้เกือบเช่นทุกวัน ริวกลับมาทำงานหลังสอบเสร็จแล้ว เธอเองก็ยังเรียกเขามานั่งคุยกันเช่นเดิม เพียงแต่ไม่ใช่ทุกวันเหมือนแต่ก่อน ซอฟเองก็ยุ่งไม่ต่างกัน ความสัมพันธ์ของเธอกับเขาเหมือนคู่ค้าทางธุรกิจ เริ่มแรกซอฟก็ลงทุนเพื่อหวังผลกำไร แต่ในเมื่อผลที่ได้รับมันไม่คุ้มเท่าไหร่ เธอจึงเลือกลงทุนน้อยลง ไม่ใช่เลิกติดต่อธุรกิจกันไปเลย แค่ลดค่าความเสี่ยงลงเท่านั้นเอง อีกอย่างเธอก็ไม่ค่อยมีอารมณ์มานั่งคุยเล่นอะไรกันมากนัก เรื่องของพี่บ๊อบบี้น่าเป็นห่วง พี่ชายคนดีของเธอเริ่มอาการหนักขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จากที่เมื่อก่อนแค่ปวดหัวกับอาเจียน อาจจะมีเวียนหัวนิดหน่อย มาในช่วงนี้พี่บ๊อบบี้ก็เริ่มเลอะเลือน หลงลืม อาการหนักสุดที่เจอเมื่อวาน ก็คือนั่งทานข้าวเย็นเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆ พี่บ๊อบบี้ก็หันมาถามเธอว่า พี่มาทำอะไรที่นี่นะ ช้อนในมือของซอฟกับร่วงลงพื้น เธอตกใจกับคำถามไม่น้อย ทีแรกคิดว่าพี่ชายแค่แหย่เล่น เพราะรอบตัวแสงสีก็ชัดเจนขนาดนี้ ไม่น่าจะถามเลยว่ามาทำอะไร ทำงานไงพี่บ๊อบบี้ นี่บาร์ของพี่ไง เออ จริงด้วย พี่งงอะไรกันเนี่ย พอเธอตอบออกไปแบบนั้น พี่บ๊อบก็เหมือนจะจำได้ขึ้นมาในทันที ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนที่จะบอกกับเธอว่า รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ค่อยมีแรง มือไม้ชาไปหมด ร้องไห้ต้องเรียกเด็กในร้านมาช่วยกันนวด จากนั้นซอฟก็แยกตัวมาโทรหาพี่หมอ พี่หมอ ซอฟว่าพี่บ๊อบไม่น่าจะไหวแล้วอะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าน้องซอฟ เสียงพี่หมอดูกังวลใจมากในตอนที่ฟังเธอพูดจบ พาให้หัวใจคนได้เจอเหตุการณ์ยิ่งแย่ลงไปด้วย วันนี้เหมือนจะเริ่มหลงบ่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วอะเบอร์แล้วก็มือไม้ชาไปด้วย แย่จริงๆด้วยนะ แต่ก็ยังดีที่มีซอฟช่วยดูแล ก็พี่น้องกันนี่คะ พี่บ๊อบบี้ดีกับพวกเรามาก ชักอิจฉาเพื่อนตัวเองแล้วสิ อิจฉาทำไมคะ อยากป่วยด้วยหรือไงอะ แล้วถ้าพี่ป่วย ซอฟจะมาดูแลไหมครับ พี่หมอก็พูดไป ซอฟไม่ใช่ เธอไม่รู้ว่าจะพูดสถานะอะไรที่จะต้องดูแลคนในสายได้ แล้วนี่พี่หมอจะเอายังไงกับพี่บ๊อบบี้คะ เปลี่ยนเรื่องเก่งนะเราอะ ซอฟไม่ได้เปลี่ยนเรื่องนะคะ พี่หมอนั่นแหละที่ชวนเปลี่ยนเรื่อง ยังไงคะ พี่บ๊อบจะได้รับการผ่าตัดวันไหน จริงๆ ก็ตั้งใจเปลี่ยนเรื่องนั่นแหละ ไม่เห็นความจำเป็นจะต้องพูดเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง ให้หัวใจเต้นแรงเลย ซอฟไม่ค่อยชอบเพราะมันเหนื่อย บ๊อบบอกว่าขอเวลาอีก2 วัน เห็นว่าพรุ่งนี้บอมกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะบอก ให้จริงเถอะค่ะ ถ้าไม่ยอมบอกสักที ซอฟจะอุ้มไปรักษาเองเลย อ๋อ อุ้มเลยเหรอ <laughs> ดูจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย พี่หมอหัวเราะเบาๆในตอนพูดจบ คล้ายเป็นคำหยอกเล่น ไม่คุยกับพี่หมอแล้วดีกว่า ซอฟไปดูพี่บ๊อบบี้ละ ครับผม ถ้าบ๊อบมันดื้อก็อุ้มมาเลย พี่จะจับมันเฉาะหัวเอง เฮ้ย สยองเกินไปแล้วอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ แค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็วางสายกันไป ซอฟเดินกลับมาเข้ามาดูแลพี่ชายที่เดี๋ยวเวียนหัวเดี๋ยวมึนงง เธอว่าพี่บ๊อบคงรอไม่ได้อีกแล้ว แล้วถ้าวันพรุ่งนี้ไม่บอกลูกชายแล้วไปหาหมอ เธอจะเป็นคนจัดการกับคนดื้อคนนี้เอง เชื่อมือเจ๊ซอฟคนนี้ได้เลย ก๊อกก๊อกก๊อก มืออวบยกขึ้นเคาะประตูตามมารยาท ก็จะผลักเข้าไปเมื่อได้ยินเสียงอนุญาตจากคนด้านใน อ้าว คุยงานอยู่เหรอคะ แต่แล้วก็ต้องชะงักฝีเท้า เมื่อเห็นว่าด้านในห้องทำงานของพี่บ๊อบบี้ มีใครอีกคนนั่งอยู่ คุยเสร็จแล้วล่ะ อ่ะ เข้ามาสิ เดี๋ยวริวก็ไปแล้ว พี่ซอฟ สวัสดีครับ ซอฟยกมือรับไหว้เด็กหนุ่มคนโปรด เธอยิ้มให้เขาด้วยความเอ็นดูเช่นเดิม ก็จะเดินไปนั่งลงบนโซฟาตัวว่าง มีอะไรกันหรือเปล่าคะ เปล่าเปล่า แค่คุยเรื่องงานนะ ริวไปเถอะ ริวพยักหน้ารับ ก็จะลุกขึ้นยืนอย่างไม่อิดออด ผมไปนะครับพี่ซอฟ โอเคจ้ะ ไว้คุยกัน จะรอนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนซอฟคงใจเต้นแรงกับรอยยิ้มหวาน และคำพูดพาให้คิดไปไกล แต่วันนี้เธอมีเรื่องให้ต้องทำก่อน ความอ่อนโยนของริวจึงถูกวางเอาไว้ก่อน ทั้งสองคนมองริวที่เดินออกไปจากห้อง ก็จะเริ่มพูดคุยเรื่องเดิมๆเหมือนเช่นทุกวัน พี่ทานยาแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้คำตอบเหมือนเดิม บอมจะกลับมาพรุ่งนี้เหรอคะ ใช่ หมอบอกเราล่ะสิ ซอฟยิ้มให้กับคำถามของคนเป็นพี่ ใช่ค่ะ พรุ่งนี้พี่ต้องบอกบอมได้แล้วนะ รู้แล้วรู้แล้ว พี่บ๊อบบี้ยกมือโบกคล้ายรำคาญ ก็จะทำหน้าเหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้ เออ ใช่ พี่มีเรื่องรบกวนซอฟหน่อยนะ อะไรคะ ว่ามาเลย มีของบางอย่างหนึ่งที่พี่ใส่ไว้ในลิ้นชัก ถ้าเผื่อว่าพี่ไม่ทันได้บอกบอม พี่ชายคนดีหยุดพูดไปชั่วอึดใจ ก็ ฝากซอฟเอาให้ลูกพี่ทีนะ ทำไมพูดงั้นล่ะพี่บ๊อบ หรือว่าอาการตอนนี้แย่มากอะ ไม่ก็แค่เผื่อเอาไว้ไงใครจะรู้ เป็นอีกครั้งที่พี่บ๊อบบี้พูดแล้วก็หยุด ก็จะยิ้มฝืดๆส่งมาให้เธอ อ๋อ ดูสิ อยู่ในหัวพี่ก็มีเนื้องอกอยู่นานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้เลย อยู่ดีๆกันหน่อยก็ไม่ได้ดื้อเหลือเกิน โถยพูดเหมือนฟังมันรู้เรื่องเลยนะคะ นี่เราจะออกไปคุยกับริวไหมล่ะ ซอฟใส่หน้าไปเป็นคำตอบ วันนี้มาหาพี่บ๊อบบี้ค่ะไม่ค่อยอยากเสียเงินด้วย แหมคุณนายซอฟ จะมางกอะไรเอาตอนนี้เล่า มันก็ต้องมีบ้างไหมล่ะคะคุณ สองพี่น้องนอกสายเลือดหัวเราะกันคิกคัก ซอฟแซงทำเป็นไม่เห็นความผิดปกติของพี่ชายทั้งที่พี่บ๊อบบี้ดูโทรมมากในวันนี้เธอไม่รู้เลยว่าของที่พี่บ๊อบฝากเอาไว้ให้ลูกชายคืออะไร แต่หวังว่าเธอคงจะไม่ต้องทำหน้าที่นั่นเอง ซอฟตี้ สาวๆวันนี้มานั่งเล่นกันไหมจ๊ะ นิ้วอวบของพี่สาวของกลุ่มกดส่งข้อความเข้าไลน์กลุ่มวันนี้พี่บ๊อบบี้คนดีไม่อยู่ร้านเพราะบอกว่าจะไปดินเนอร์กับลูกชายซอฟที่ว่างมากแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนเลยไลน์ชวนน้องๆมารวมตัวกัน แต่ที่แน่ๆก็คือน้องนุ่มคงมาไม่ได้แน่ๆเจ้าตัวต้องดูแลน้องทอรุ้งไว้แบเบาะจะว่าไปก็คิดถึงหลานเหมือนกันนะเอาไว้ว่างๆจะชวนน้องสาวทั้งหลายไปเยี่ยมแล้วกัน นารานินเอส คนโสดยกมือไปด้วยจ้า กิ่งดาวโสดด้วยและไปด้วยครับ สองสาวโสดหน้าใหม่ตอบรับกลับมาอย่างรวดเร็วสอบยิ้มหวานด้วยความสบายใจแล้วว่ายังไงวันนี้เธอก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วล่ะ ซอฟตี้ ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือพี่บ๊อบไม่อยู่นะ อัมภัย หนูสถานะคลุมเครือไปด้วยได้นะจ๊ะ นิมนิลาส่วนพี่มีคนมีครอบครัวขอใช้เวลาคลอดจ้ะ ข้อความของนุ่มนิ่มพาให้พวกสาวๆส่งสติกเกอร์หัวเราะกันมายกใหญ่ จะมีใครชีวิตดีเท่าน้องนุ่มของเธอไม่มีอีกแล้ว ได้ทางลูกสาวแสนน่ารัก ไหนจะสามีที่ดีกว่านี้ก็เทวดาอิจฉามากเลยอะสอพูดไว้ตรงนี้เลยเถอะ บ๊อบบี้อย่าสนกันมากนักล่ะสงสารวิกกี้ด้วย พี่บ๊อบบี้คนดีก็เข้าร่วมวงสนทนากับเรา ก่อนจะลากันไปเพื่อทำงานของตัวเองต่อเจอกันอีกทีก็ช่วงดึกของคืนนี้เป็นช่วงเวลาของสาวสวยหมวยอึ๋มจะเดินทุกคนต้องแหวกทางถ้าไม่หลบอาจจะขาหักได้ ไม่ได้จะไปทุบตีใครเขาหรอกนะแค่เหยียบเท้าเฉยๆก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะดูทรงแล้ว 5:45 น.เวลานัดรวมตัวมาถึงแล้วสี่สาวไซส์ใหญ่หัวใจวัยรุ่นนั่งรวมตัวกันอยู่ที่โต๊ะมุมในของร้าน มุมพิเศษสำหรับพวกเธอ คล้ายกับมุมหลบรักมาพักหัวใจ แอมกับพี่ตะวันก็คบกันไปเถอะจะรออะไรกันอ่ะฮะ เล่นตัวนิดนึงสิคะพี่ซอฟหนูนะไม่อยากเป็นของตายไง ดีแล้วค่ะน้องแอม ประเด็นล่าสุดบนโต๊ะตอนนี้คือเรื่องของน้องเล็ก เจ้าคนดื้อยังคงอยู่ในสถานะดูใจกับคุณครูตะวัน รายนั้นพอโลกจากแฟนสาวก็เอาใจเจ้าแอมอย่างเปิดเผย พี่ๆเห็นแล้วก็เชียร์ว่าให้คบกันไปเลยก็คงจะดี แล้วพี่กิ่งล่ะ พี่เจนหายไปไหนเหรอ ไม่รู้สิ ไม่ได้สนใจแล้ว กิ่งดาวตอบอย่างเชิดๆเธอนะไม่ได้สนใจเขาจริงๆ แต่เจตต่างหากล่ะที่มาวนเวียนไม่เลิก ด้วยคำกว่าที่ว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คนแปลกหน้า กิ่งดาวอยากจะฟาดด้วยไม้กวาดให้ดิ้น เหนื่อยใจกับชายหนุ่มเหลือเกิน วันนั้นเห็นอึ้ง น้ำตาคลอ นึกว่าจะเข็ดแต่ก็ไม่เลย เจนบินกลับไปแล้วนะคะ คุณกิ่งทราบหรือยัง ไม่ค่ะ กิ่งไม่ได้สนใจ และคำตอบกับใบหน้าเชิดๆก็ยังคงประดับอยู่บนใบหน้าอวบแต่คมเข้มของกิ่งดาวเช่นเดิม สี่สาวนั่งคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างสนุกสนาน ยิ่งได้แอลกอฮอล์อ่อนๆ ก็ยิ่งทำให้คึกครื้น สนุกสนานจนไม่ได้สนใจมอง ชายหนุ่มที่ไม่คิดว่าจะได้เห็น ที่ร้านเดินผ่านโต๊ะไป สองเท้าของคนใจร้อนตรงไปที่ทำงานด้านหลัง อารมณ์ตอนนี้ของเขาเดือดมาก จนอยากจะดับได้ด้วยน้ำพังสะไหนล่ะดินเนอร์กับพ่อ ไหนล่ะคนที่บอกว่าจะไม่มีเรื่องเขาๆบอมโมโหจนใบหน้าแดงก่ำพ่อแสนดีของชาวบ้านนัดเขาเอาไว้ที่ร้านอาหาร เด็กหนุ่มนั่งรอตั้งแต่1 ทุ่มจนร้านใกล้ปิด คนที่นัดกันเอาไว้ก็ยังไม่มา และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ไอ้ผู้ชายคนที่รับสายเขาด้วยมือถือของพ่อ มันเป็นใคร มันกล้าดียังไงวะ อารมณ์ร้อนของเด็กหนุ่มแสนคุกรุ่น บอมไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น เขาก็ไม่คิดจะเคาะประตูห้องพ่อเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นมือของเด็กหนุ่มจึงผลักประตูเข้าไปเต็มแรง ปัง เฮ้ย พี่บ๊อบบี้ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไร ขอบใจมากนะลิว ภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นทำเอาบอมหน้าชาตัวชา พ่อของเขาอยู่ในอ้อมกอดของเด็กหนุ่มตัวสูง เป็นท่าทางที่มองอย่างไรก็คิดดูไม่ได้เลย แขนของเด็กคนนั้นโอบกระชับอยู่ที่รอบเอวของพ่อ แล้วไหนจะใบหน้าที่กันเพียงแค่คืบ และดูจากสภาพการแต่งตัวแล้ว บอมก็คิดว่าคงจะเป็นเด็กในร้านแน่พวกขายตัว และเขาก็ยิ่งแน่ใจไปกว่าเดิมว่ามันเป็นเจ้าของเสียงที่รับโทรศัพท์แทนพ่อเขาแน่นอน ไอ้แมงดา ทำอะไรกันวะ บอม คนโดนตวาดตกใจจนสะดุ้งเฮือก บ๊อบที่เวียนหัวจนจะล้ม แต่โชคดีที่ได้เร็วรับเอาไว้รีบผละตัวออกจากชายหนุ่ม กลัวว่าลูกจะเข้าใจตัวเองผิด นี่เหรอที่พ่อบอกว่าไม่เคยทำตัวต่ำๆอ่ะ ไม่นะบอม แต่ดูเหมือนจะไม่ทันการเสียแล้วฮะไม่อะไรอ่ะพ่อ พ่อไม่เคยรักผมเลยนะสิ บอมทิ้งระเบิดอารมณ์ลงไปในคำพูด ปล่อยให้ผมรอโกหกให้ดีใจทำไมวะ บอม ไม่ลูก พอเถอะพ่อ พอกันที ผมจะไม่ทนอีกแล้ว บอมหันหลังวิ่งหนีออกจากห้องทำงานของพ่อ ตั้งใจจะหนีออกจากร้าน คลม แต่เพราะความรีบร้อนไม่มองทางให้ดี เขาก็เลยชนเข้ากับคุณนินที่กำลังจะเดินไปห้องน้ำอย่างแรง เด็กหนุ่มล้มลงไปนั่งกองบนพื้นร้าน น้ำตาแห่งความเสียใจเอ่อล้นจากดวงตาเศร้าหมอง บอม เป็นอะไรหรือเปล่าลูก พี่บ๊อบ เอ้ย พี่บ๊อบบี้ ทำไมยังอยู่นี่ล่ะคะ น้องสาวทุกคนต่างตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้า ซอฟรีบลุกขึ้นเดินเข้าไปหาพี่ชายทันที เธอเห็นแววตาแสนอิดโรยของเขา ร่างกายที่เหมือนจะล้มพับไปได้ทุกเวลา และคิดว่าอาการของพี่ชายคงจะแย่มากๆแล้วในตอนนี้ พ่อโกหก บอมตะโกนเสียงดังลั่นล้าน พาให้คนที่อยู่ทั่วบริเวณหันมามอง แต่เด็กหนุ่มไม่ได้สนใจอะไรเลย เขาจ้องมองใบหน้าพ่อตัวเองด้วยแววตาตัดพ้อ เจ็บกับโดนพ่อหลอกให้รอซ้ำๆ พ่อไม่เคยรักบอมเลย พ่อโกหก โกหกบอมมาตลอด ไม่ มันไม่จริงนะบ๊อบหัวใจหล่นหวบ เมื่อลูกชายหาว่าเขาไม่รัก เขาอยากจะเดินเข้าไปโอบกอดลูก แต่ร่างกายก็ปวดร้าวจนเกินจะทำ อดทนยืนอยู่ได้ก็ถือว่าดีมากแล้ว พ่อรักลูก รักที่สุดในชีวิตของพ่อนะบอม ฮะ รักผมเหรอ รักยังไงถึงทิ้งให้ผมรออยู่แบบนี้ตลอดอ่ะ รักแบบไหนของพ่ออะฮะ บอมที่ลุกขึ้นยืนได้แล้ว มองหน้าพ่อที่รักด้วยความเจ็บปวดในหัวใจ ผมรอพ่อเสมอ รอให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม เฮ้ยแต่ไม่เลย พ่อไม่เคยเลือกผมเลย เด็กหนุ่มหยุดพูดลงไป เขาต้องมองหน้าหนุ่มโฮสด้วยความรู้สึกสะอิดสะเอียน พ่อรักแต่ความสกปรกที่นี่ แถมยังได้กับเด็กในร้านอีก ไม่จริงนะครับคุณบอม ริว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ซอฟที่เพิ่งเห็นริวยืนอยู่ด้วย รีบเอ่ยถาม เด็กหนุ่มมองเธอเหมือนต้องการความช่วยเหลือ เธอเลยพยักหน้าให้เขาพูดออกมา ริวจึงมั่นใจ แล้วก็รีบอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมแค่จะเข้าไปคุยเรื่องงานกับพี่บ๊อบ แค่ตั้งใจว่าจะไปขอลาออกเท่านั้นเอง แล้วพี่เขาก็เซจะล้ม ผมก็เลยรีบเข้าไปช่วยเท่านั้นเองครับ แล้วบอมก็คงเข้าไปเห็นพอดีสินะ ซอฟเริ่มเข้าใจเรื่องราวต่างๆมากขึ้นแล้ว พี่บ๊อบ พี่ไม่ได้ไปหาบอมเหรอคะ เพราะอะไรกันเหรอคะ ซอฟถามพี่ชายที่เธอพยุงเขาอยู่ เธอไม่อยากฟังความข้างเดียว แต่พอเธอได้เห็นใบหน้าซีดเซียวของเขาก็ได้คำตอบในทันที พี่ จะถามทำไมล่ะพี่ เขาก็เอากลับมาจนหมดเรี่ยวแรงแล้วสิ บอมพูดขัดขึ้นมา ไม่สนใจฟังคำพูดที่กำลังจะออกจากปากพ่อตัวเองเลย ถ้าพ่อรักที่นี่มากนัก พูดพร้อมกับชี้นิ้วกราดไปรอบร้าน พ่อก็อยู่ไปเลยไม่ต้องกลับไปที่บ้านอีก อย่าเอาความสกปรกที่ติดตัวพ่อไปเหยียบบ้านของเรา หยุดได้แล้วน้องปอม หยุดพูดจาแย่ๆใส่พ่อตัวเองสักที ทำไมผมต้องหยุดด้วย บอมมองหน้าพี่สาวตัวกลมที่ยืนล้อมตัวเขาอยู่ พวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาห้ามผมอ่ะเป็นแม่ผมหรือไงฮะแต่ก็คงไม่ใช่หรอก เขาหัวเราะหยันด้วยเสียงต่ำแววตาส่อถึงความเคืองขุ่นในใจเขาโมโหจนควบคุมตัวเองต่อไม่ไหว เพราะพ่อผมไม่ชอบผู้หญิงไงเขาเป็นเกย์ เลยพูดคำร้ายๆออกไป บ๊อบบี้ถึงกับจุกอกเจ็บปวดกว่าที่ใครต่อใครด่าว่าด้วยทุกคำหยาบคายบนโลก ไม่คิดเลยว่าลูกชายจะกล้าประจานเขาต่อหน้าทุกคนด้วยตัวเองแบบนี้ไม่คิดเลยจริงๆเจ็บเหมือนโดนมีดกรีดหัวใจ คุณบอม ริวอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ แอมรีบคว้าตัวริวเอาไว้เพราะกลัวว่าเขาจะเข้าไปต่อยหน้าบอม ก่อนจะหันไปจ้องหน้าเด็กไม่รู้จักโต นายมันก็แค่เด็กเอาแต่ใจไม่เคยมองพ่อในแง่ที่เขาควรจะมีความสุขเลย แอมต่อว่าคนที่อายุแก่กว่าเธอเพียง2 ปีด้วยน้ำเสียงโกรธเคืองเธอรู้ว่าพี่บ๊อบบี้รักลูกชายมากแล้วก็ดูลูกชายพี่เขาสิ ฮะรักแต่ตัวเองสินะอยากมีความสุขเป็นคนเดียวหรือไงวะ อย่ายุ่งเลยก็พวกเธอได้เขาไปแล้วดิ พวกเธอได้เวลาของเขาไปทั้งหมดจนเขาไม่มีเวลาให้ครอบครัวตัวเอง บอมลูก บ๊อบกัดฟันแน่นเพราะแทบยืนต่อไม่ไหวเขาปวดหัวจนแทบจะระเบิดอาการแย่ลงตั้งแต่กลับมาจากไปเที่ยวกับน้องๆและก็หนักมากเมื่อช่วงเย็นตั้งแต่เข้ามาที่ร้านเขาไม่ได้อยากจะผิดนัดลูกชาย พ่อขอโทษที่ไม่ได้ไปตามนัดนะ แต่ว่าลากร่างกายไปไม่ไหวจริงๆ ไม่ต้องมันไม่จำเป็นอีกแล้วบอมมองพ่อตัวเองด้วยหัวใจแสนเจ็บปวดมันร้าวอยู่ในทรวงอกจนหายใจไม่ไหว คำพูดที่คิดจะพูดต่อจากนี้คล้ายมีดปลายแหลมที่กำลังทิ่มแทงหัวใจ แล้วกดเข้ามาอย่างช้าๆเลือดที่ควรจะไหลนองทำได้แค่ซึมผ่านใบมีดทรมานเกินจะทน ผมไม่ใช่ลูกคุณอีกต่อไปแล้ว แม้มันเจ็บแทบตายแต่เขาก็ยังคิดที่จะทำ ทุกคนในร้านถึงกับเงียบอึ้งไปกับคำพูดของบอม ยิ่งคนเป็นพ่อที่ร่างกายแทบจะยืนไม่ไหวถึงกับน้ำตาหลั่งไหลจากดวงตาเหมือนเขื่อนแตก เขาพยายามฝืนความอดทนเฮือกสุดท้ายเพื่อพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เบาคล้ายดั่งลม ยังดีที่เสียงเพลงในร้านถูกปิดลงไปเพราะเหตุการณ์ตรงนี้เลยทำให้ลูกชายที่ตั้งใจจะเดินหนีได้ยินครบทุกคำบอมอย่าเพิ่งไปลูกบอมพ่อ ขอโทษบอม พี่บ๊อบบี้ไอ้ อย่ามุงหลีไปค่ะ พี่บ๊อบบี้ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยเรียกรถพยาบาลเร็วนินกิ่งช่วยพี่บ๊อบบี้เร็วเร็วเข้า พ่อ เสียงโวยวายด้านหลังทำให้เด็กหนุ่มหันหลังกลับมาภาพที่เห็นตรงหน้าคือพ่อที่คล้ายคนไร้สิ้นลมหายใจแล้วใบหน้าของพ่อซีดเผือดไร้สีเลือดบอมตัวชาว่าไปหมดพริบตาเดียวจากที่ยืนอยู่เขาก็กระโจนเข้าไปหาร่างไร้สติของคนเป็นพ่อ พ่อเป็นอะไรไป พ่อตื่นสิครับ เกิดอะไรขึ้นพี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นบอกผมสิ ตื่นมา พ่อตื่นมาคุยกับผมก่อน พ่อ บอมบอมตั้งสติก่อน คุณนินจับไหล่เด็กหนุ่มที่กำลังลนลาน บอมคล้ายคนเสียสติไปแล้วในตอนนี้ น้องกดร่างไร้สติของพี่บ๊อบแล้วก็เขย่าไม่หยุด เหมือนตั้งใจปลุกให้ตื่นขึ้นมาให้ได้ บอม เราต้องพาพ่อไปส่งโรงพยาบาลตอนนี้เลย ไปสิ ไปพี่ พี่ไปเร็วๆ ชายหนุ่มหลายคนเข้ามาช่วยกันแบกพี่บ๊อบออกไปจากร้าน พวกเขาไม่ได้รอรถพยาบาลมาถึงหรือเป็นคนอาสาขับรถให้ โดยมีซอฟกับบอมนั่งมาด้วยกัน ความโกลาหลวุ่นวายวิ่งวนอยู่รอบตัว เด็กหนุ่มที่เขาไม่เคยรู้อาการป่วยของพ่อตัวเองเลยสักนิด จริงๆก็แค่มองข้ามเสียมากกว่า เอาแต่คิดว่าที่พ่อดูอ่อนเพลีย เพราะทำงานเยอะเกินไป ไม่รักตัวเอง ไม่ดูแลตัวเอง ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ตอนนี้บอมตัวสั่น มือไม้สั่นไปหมด เขาทำอะไรไม่ถูกเลย ได้แต่นั่งอึ้ง ฟังคำบอกอาการของพ่อจากพี่สาวตัวโต และยิ่งหนักไปกว่านั้น เมื่อได้รู้ว่าพ่อเป็นเนื้องอกในสมอง และอาจจะกลายเป็นเนื้อร้ายได้ถ้าหากยังไม่รีบรักษา พ่อเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว ทำไมเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย เพราะเขาไม่เคยใส่ใจพ่อเลยสักนิดใช่ไหม เพราะเขาคนเดียวเลยจริงๆ ภาพเหตุการณ์ก่อนหน้ายังคงชัดเจน ใบหน้าของพ่อซีดไร้ซึ่งสีเลือด ร่างกายอ่อนโอน ไร้แรงโน้มถ่วง พ่อเหมือนไม่อยู่กับเขาแล้ว พ่อเหมือนกับคนที่ทิ้งกันไปแล้วจริงๆ น้ำตาลูกผู้ชายไหลอาบสองข้างแก้มไม่หยุด มือสั่นเทาทั้งสองข้าง ประสานกำกันจนเห็นเส้นเลือดโป่งปูดชัดเจน แรงเจ็บที่มือยังไม่เท่าเจ็บในหัวใจ มันเทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่เสี้ยวของเศษผงธุลี ตรงนี้ที่หน้าห้อง ICU พ่อนอนอยู่ในนั้น ระหว่างประตูสีขาวตรงหน้ากับพื้นที่ด้านนอกที่เขานั่งอยู่ คล้ายกับเป็นเส้นตัดสินความผิดพลาดของเขา คล้ายกับเป็นที่ลงทัณฑ์ความผิดที่เขาทำลงไป ตกนรกคงไม่น่ากลัวเท่าเวลานี้ เวลาที่ไม่รู้ว่าวินาทีข้างหน้าจะเป็นยังไง พ่อครับ ผมขอร้อง จะจากกันไปแบบนี้เลยนะ เขาอยู่คนเดียวโดยไม่มีพ่อไม่ได้หรอก ไม่มีทางทำได้จริงๆนะบิวอย่าเพิ่งพาพ่อไปจากบอมตอนนี้นะครับ บอมขอร้อง เด็กหนุ่มได้แต่นั่งภาวนา ขอให้น้าสาวที่ไม่เคยพบหน้ามาทั้งชีวิต อย่าได้พาพ่อซึ่งเป็นครอบครัวคนเดียวของเขาจากไป ภาวนาให้โลกทั้งใบอย่าเพิ่งล้มทับเขาเลย พ่อเราจะไม่เป็นอะไรนะบอม พี่หมอจะรักษาพี่บ๊อบบี้ได้ ทำไม ผมไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลย เพราะพี่บ๊อบบี้เป็นห่วงความรู้สึกของบอมไง ซอฟหยุดพูด เพราะก็สะอื้นที่ตีตื้นขึ้นมาจนจุกอก เธอวางมือลงบนไหล่ลูกชายของคนเป็นพี่ที่เธอเคารพรัก เพราะพี่บ๊อบบี้รักบอมมากๆเลย ไม่อยากให้บอมเสียใจ เสียใจเหรอ แบบเนี้ยผมยิ่งโคตรเสียใจเลย พ่อทำอะไรของพ่อแบบนี้วะ บอมอยากจะงอแงใส่พ่อแล้วก็ถามออกไปมากในตอนเนี้ย แต่เขาก็ทำไม่ได้ที่ทำได้ก็มีแค่รอ รอเวลาที่พ่อจะกลับออกมาจากห้องสีขาวตรงหน้า ห้องที่กำชะตาชีวิตของเขาและพ่อเอาไว้ อย่าเป็นอะไรเลยนะบอมสัญญาว่าจะไม่ทำตัวแย่ๆอีกแล้วกลับมานะพ่อมาอยู่ด้วยกันเถอะนะ เด็กหนุ่มได้แต่ภาวนาไม่หยุด ตลอดทุกวินาทีของเข็มเวลา จวบจนเวลาล่วงเลยมากกว่า10 ชั่วโมงที่ได้แต่นั่งเฝ้ารอ นานเหมือนตลอดชีวิตที่เคยเกิดมา การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีครับ ขอบคุณนะครับอาหมอ เหมือนเสียงเทวดาจากสวรรค์บอมดีใจยิ่งกว่าสิ่งที่ได้ในชีวิตพี่สาวตัวกลมหลายคนที่นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้ต่างดีใจร่วมกันกับเขาไปด้วย นี่คงจะเป็นเพราะพ่อดีกับพวกเธอมากๆเวลาที่เจ็บปวดถึงมีแต่คนห่วงใย เสียงของคนบนเตียงนอนผู้ป่วยคลางแหบแห้ง เรียกให้ลูกชายที่นอนฟุบหน้ากับที่นอนเฝ้าไข้อยู่ข้างเตียงไม่ห่างรีบลืมตาตื่นบอมยื่นมือไปจับมือของพ่อเขาเอาไว้แน่นเขายิ้มไม่รับรู้ได้ว่าพ่อของเขากำลังจะฟื้นกลับมาหากันแล้ว พ่อครับพ่อได้ยินบอมไหม น้ำ ขอน้ำได้ครับ เด็กหนุ่มรีบหันไปเทน้ำแล้วก็นำหลอดมาจ่อปากตามคำร้องขอของพ่อตัวเองทันที นี่ครับพ่อค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวจะสำลัก น้ำในแก้วค่อยๆพร่องลงไปจนเกือบหมด คนที่เพิ่งฟื้นตัวจากการผ่าตัดสมองพยายามลืมตารู้สึกปวดตึงไปทั้งศีรษะ ยากเกินกว่าจะลืมตาได้ในเวลาไม่กี่วินาที หลังจากที่ได้สติกลับคืนมา เป็นยังไงบ้างครับปวดหัวหรือเปล่า อาหมอกำลังมาแล้วนะรอหน่อยนะบอมที่กดเรียกพยาบาลเมื่อสักครู่หันมาบอกกับพ่อด้วยน้ำเสียงห่วงใย ดวงตาคู่อบอุ่นของคนบนเตียงนอนกำลังมองจ้องมาที่เขา มันเหมือนกับเมื่อตอนที่บอมยังเด็กเขารักแววตาอบอุ่นคู่นี้ มันทำให้ความกลัวในจิตใจค่อยๆจางหายไป เด็กหนุ่มยิ้มให้กับคนเป็นพ่อเขาจับมือใหญ่เอาไว้แน่น เพื่อส่งผ่านความอบอุ่นไปให้แก่กัน ส่งผ่านความรู้สึกจากใจที่กำลังจะพูดออกมาบอมขอโทษนะครับสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา คุณ ครับ ครับ คุณเป็นใครเหรอ คำถามที่ออกมาจากปากพ่อทำให้โลกของบอมหยุดหมุนไปชั่วขณะ เขาเกิดอาการชาวาบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าไม่เว้นแม้แต่เส้นผมหัวใจหายวาบร่วงหล่นลงไปที่ปลายเท้า มันเหมือนกับไม่หลงเหลือหัวใจอยู่แล้วบอมไงครับพ่อ นี่บอมลูกของพ่อไงพ่อจำบอมไม่ได้เหรอบอมเหรอไม่เห็นรู้จักเลย พ่อ ดวงตาของลูกชายที่ถูกลืม เอ่อไปด้วยน้ำใสในทันที เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีเหือดหาย ลมหายใจเข้าออกเบาคล้ายจะหมดลม มือไม้สั่นเทาสมองมึนงงจนทำอะไรไม่ถูก พ่อค่อยๆนึกสิครับ คิดดีๆ ก็บอมไง ลูกชายคนเดียวของพ่อ คนป่วยบนที่นอนพยายามนึกตามที่เขาบอก เรียวคิ้วสวยของพ่อชนกันจนชิด ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ผมจำไม่ได้เลย ขอโทษนะครับ ไม่ ไม่ ไม่นะครับ ไม่ บอมบีบมือของเขากับพ่อที่จับกันเอาไว้จนแน่น กลืนก็สะอื้นให้กลับหายลงไป เขาฝืนยิ้มทั้งที่หัวใจเจ็บปวด น้ำตาที่เอ่อคลอไหลออกมาจนต้องใช้มืออีกข้างปาดออก ไม่ต้องขอโทษนะครับ ไม่ต้องขอโทษเลย เขาต่างหากที่ต้องขอโทษ เขาเองที่เป็นคนทำผิดตลอดมา บอมคิดว่าตัวเองกำลังถูกลงโทษใช่ไหม ใครบางคนถึงกับทำให้พ่อลืมกันแบบนี้ เพราะที่ผ่านมาเขาคงเป็นลูกที่แย่มาตลอดสินะ ฟ้าถึงเลือกให้พ่อลืมเลือนกันไปจากความทรงจำ พอคิดได้ก็เหมือนจะสายไปแล้ว แต่ก็คงไม่เกิดจะแก้ไขใช่ไหม บอมยิ้มให้กับพ่อที่เขารักยิ่งดวงใจ แม้จะยาก แต่เขาก็พยายามจะยิ้มให้กว้างที่สุดออกมา อย่างน้อยพ่อก็กลับมาหากัน อย่างน้อยเขาก็ยังมีโอกาสได้แก้ไข พ่อที่เป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ให้เขา และใครต่อหลายคนได้พึ่งพิงยังคงอยู่ตรงนี้ ขอโทษที่ผมจำคุณไม่ได้เลยนะ อย่าร้องไห้เลยนะ ไม่เป็นไรครับพ่อ แค่บอมจำพ่อได้คนเดียวก็พอแล้ว ต่อจากวันนี้บอมสัญญาว่าระหว่างเรามันจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน หรือแม้ว่าจะนานจนไม่มีวันนั้นเลยก็ตาม แต่บอมจะอยู่ตรงนี้เป็นลูกที่ดีกว่าเดิมของพ่อบ๊อบ น้องบอมสู้ๆนะคะ ขอบคุณนะครับพี่ๆ ขอยิ้มรับกำลังใจจากพี่สาวตัวกลมทุกคน ที่ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมพ่อของเขา พวกเธอเองก็กลายเป็นคนถูกหลงลืม พวกเธอเองก็ไม่หลงเหลืออยู่ในความทรงจำของพี่ชายคนดี แต่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงพี่บ๊อบบี้ก็ยังเป็นพี่ชายของพวกเธอ ขอบคุณนะครับพี่ซอฟ ขอบคุณที่ดูแลพ่อแทนผมมาตลอด ซอฟยิ้มรับคำขอบคุณของเด็กหนุ่ม ไม่เป็นไรจ้ะ เมื่อก่อนผมอาจจะเป็นเด็กแย่ๆคนหนึ่งในสายตาพ่อ เป็นแค่ลูกชายที่ไม่รู้จักโต แต่หลังจากนี้เขาจะเป็นคนดูแลพ่อด้วยตัวเอง ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำตัวเป็นเด็กอีกแล้ว พี่สาวทั้ง5คนเชื่อว่าบอมจะทำได้อย่างที่เจ้าตัวพูด และจะยืนอยู่ข้างๆน้องไม่ไปไหน จะคอยเป็นกำลังหนุนในวันที่น้องต้องการกำลังใจ หายไวๆนะครับพี่บ๊อบบี้ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณนะครับ พี่บ๊อบบี้คนเดิม รีบกลับมาเป็นพี่ชายที่แข็งแรง และร่าเริงคนเดิมของพวกเราเร็วๆนะคะ น้องสาวตัวกลมทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่อยู่ตรงนี้เสมอ เหมือนกันกับพี่ๆเคยให้กำลังใจพวกเรามาตลอด ความรักของพวกเราจะคงอยู่กับพี่เสมอ เหมือนกันกับไขมันในร่างกายอวบอ้วนของเรา ที่ไม่เคยสลายหายไปไหนเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องพลัสไซส์สนุกกันบ้างหรือเปล่าครับผมถ้าสนุกก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับ เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมโหขอบคุณที่ติดตามกันมานานมากเลยนะครับ ก็ แค่นี้แหละครับผมก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio